สบายดีสวัสดีครับผมพอๆกับช่องบ่าวน้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคยพี่น้องก็มาส้มคอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินข้าวแลงนำกัน
มาพี่น้องมา กินข้าว ตอนแลงๆพี่น้อง ได้ขัวจีรอ ขัวจีรอ
แม่ไข่อะไรนะ
แล้วตำหมึกทั่วพี่น้อง ตำหมึกทั่วก้อยกุ้งแน่พี่น้อง
ก้อยแล้วเอาไปคั่ว
ก้อยขัวพี่น้องเอ้ย ผักกาดหิน กับผักอัน อีเลิศพี่น้องมา ที่เขาก็อยู่รูมงัวกับพ่องัวชนเชียนชนเชียนพี่น้อง บรรยากาศยามค่ำๆแรงๆพี่น้อง งัวกำลังที่เข้าคอก <laughs> มานอกบ้านหน้าพี่น้องเอ้ยมามา
เอาเข้าคอกนะลูก มันจะแซวอยู่
กินแต่เว้นมื้อนี้นอนแต่เว้น <laughs> ไฟดับนะ
หลายคนก่อน
อืม
ทำไม
นี่บ่กินก่อน
อืม มันงัว
ประกาศหินนะครับเนาะ
อืม
ทางในมาหวาน
มันคล้าย
แล้วขาวแล้วน้ำ
ไข่เลย
ต้อยจุพระ ผักกาดหิน ลองเว้นหนึ่งว่ะแล้ว
ไปข้าวลูก
แต่ เงินซื้อ
อืม
รักซื้อ เมื่อผูกคอต่อครับ คนเหลือไม่ควรเรื่องอะไรครับ เมื่อผูกคอต่อ
อืม
คนเหลือไม่ควรนะ
มันไปเบิ่งนะเนาะ
อืม ไม่เกี่ยว มันมาทานนันตายคักหรอก
อืม
อันแดงนั่นหรอ แทงเอาเลย
อืม
มันก้อยน้ำ มันเกี่ยวมันคลองนะ
มันตกน้ำบ่ อืม
มันเกี่ยวมันคลอง
ค่ำระยะกลางเว้นนั่น
อืม
บ่มีกินนอนผูกให้กินกะ
นี่ก็ข้อละยากกันเท่านั้นนะ
เขาข้อจะก็มันพนันงัวก็ได้ จมงัวแล้วบัด <laughs>
คืออยู่ว่าโต๊ะเนาะ
บ่ตก ตกส่ำนี้แล้วห่วยแล้ว
เธออยู่ขาวๆ มันตี
อืม มาก็มาบ่แฮง บางพื้นที่
คันมันเย็นนะมองนั่นเนาะ เนาะ
อืม
ทำไมลมวีวีมอง เฮ้ยฮ้อนอยู่เงิน
ฮ้อนอ้าว มาจั่งตก
แจ๊กขอ แจบเงี้ยวะอืม ในผัง เอ่อหักตัวแหง
หึ
ในถัง
ปากไหม มันสิอับนะ
อืม งองอ งอก็อยากเข้ากล้อง อืม น้ำ
อืมเบิ่งเบิ่ง
มันเคยกินข้าวมันอยากมากินข้าวนะ นี่เนาะ
อืม
เก่งขา เนาะ ร้อยยุงกินได้ไหม ใต้นั่นได้หรอ มันไม่ถูก มันไม่เนาะ
เด้เอาวงมน
นี่จะสวนมั้ง
ก้อยกุ้งยามแลง <laughs> อืม
เฮ้ย มัน ไปเบิ่งมา มาน้ำงัวเลย
อืม
อ๋อแม่นนี่ เออมันบ่มีนะจัง
อืมหิน หินขนาดเนาะ <laughs> ตัวตัว
งัวคือว่าเอางัวไป
มันแบ่ง
แม่เอาไปพงนี้ลกไว้ คำ มาน้ำงัวนะ แต่เขามันบ่มีนะ คำมาคำ
คือห้องตะเวน
อืม
ที่รีดบอก
โดน คำเริ่ม
งัวก็มากินน้ำแต่แสบแล้วแซ่บๆข้างหลัง <laughs> เฮ้ยผู้เจ้ากินก็มากินน้ำ อืม เริ่มซ่อน เจียว
เอาสำหรับคลิปนี้บ่น้องขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเข้ามาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสมน้อยเขยหล่าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสวัสดีครับผม
สบายดี